โอ้นิ่งนิ่งนิ่ง แกะร้องไงลูกแกะ แบ มีพานับตังมาดูแกะนะครับโอ้แกะวิ่งแกะวิ่ง <laughs> ไปดูแกะเร็ว
ฮะอยู่ไหน ไม่เห็นได้ยินเลย
โอ้แกะวิ่งผ่าน <laughs> เอ๊ะดูแกะ เร็ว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 มาเร็วเร็วเร็ว นี่นี่นี่
แสดงว่าฟื้นละ
เอาแล้วจับลูกบอลลูนนะครับลูกโป่งลูกโป่งป้อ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 ง bubble bubble อุ้ย
ตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวใหญ่นะครับสามรางวัลนะครับ
ดึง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  ไต่ลงมา หาไต่ลงมา เล่นขายของเหรอคะ
ซื้อได้ไหมคะ แม่ค้า
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ ตีตั๋วเข้ามา
นับตังดูเต่านี่เต่า โอ้ จ๊ะเอ๋ <laughs>
หนึ่งห้าสามสองนะคะ หมายเลขสามเก้าสี่แปดค่ะ สามเก้าสี่แปดหนึ่งหกหกห้าค่ะใช่ไหมหนึ่งหกหกห้า
เอ๋ เฮ้ยดึง
อยู่ไหนเนาะหนึ่งหกหกห้าไม่งั้นจับใหม่นะคะ
มาแล้ว จ้าเอ
จับใหม่จนกว่าจะได้เนาะ
มอบรางวัลให้ผู้
อ่าทำท่าหัวใจหน่อยเร็ว